ครับ
ยังก็แก่เลยนะผู้ชมครับนี่อันนี้กี่วันแล้วคุณตา
5 วันครับ
5 วัน
ครับ
โอ้สวยยิ่งเลยนะผู้ชมครับตัวผู้หรือตัวเมียครับ
ตัวเมียครับ
โอ้ได้แม่พันธุ์เลยเนาะ
ผสม55,000 บาท
ค่าผสมนะ
ครับแยกเพศ
โอ้ผู้ชมแป๊บหนึ่งนะครับผู้ชมเดี๋ยวคุณพ่อจะเอาวัวตัว 25,000นะพ่อเนาะ
ครับ
ออกมาให้เราดูนะผู้ชมครับนี่ โอ้สวยนะผู้ชมครับไม่ขี้เหร่เลย ตัวนี้ 25,000นะผู้ชมครับ คุณพ่อปล่อยได้เลยครับ สวัสดีครับผู้ชมวันนี้มาเยี่ยมชมคุณตาคนเก่งนะผู้ชมครับเลี้ยงวัวตามใบสั่งของลูกชายนะผู้ชมครับแล้วก็เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็ชอบรักเลยนะผู้ชมครับวันนี้คุณตาตัดใจขายวัวพ่อพันธุ์ให้เรา1ตัวนะครับในราคา 25,000 บาท เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคุณตาวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับสวัสดีครับคุณตา
ครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่บ้านสลักใดหมู่1 ตำบลสลักใด
ตำบล อำเภอ
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
คุณตาชื่ออะไรครับ
ชื่อนายธรรมนุคเนมา
ทำนุคณีมา
ครับ
โอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับนี่คือคอกวัวของคุณตาเนาะ
ครับ
คุณตาเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
ชาเล่
ชาโลเล่
ครับ แล้วก็ พันธุ์อะไรเขาก็ไม่
บรามัน
จำไม่ได้
บีฟมาสเตอร์
ไม่ใช่ครับบิดเตอร์
อ๋อมีชาเล่กับบีฟมาสเตอร์โอ้ผู้ชมครับคอกวัวของคุณตาเทปูนหมดเลย
ครับ ครับ ครับ
ทำไมคุณตาถึงเทปูนนะคุณตา
เพื่อไม่ให้ มันเป็นโคลนเป็นเนี่ยแหละ
อ๋อไม่ให้เป็นโคลน
ครับ
โอ้แต่ตอนนี้เป็นพื้นสำเร็จเลย
ครับ
โอ้ผู้ชมครับ นานๆจะเจอคอกวัวทำจากพื้นสำเร็จ อันนี้อยู่ไปชั่วลูกชั่วหลานเลยเนาะโอ้ผู้ชมครับทำไมถึงได้ใช้พื้นสำเร็จคุณตา
ครับ โอ้ก็ ตอนแรกใส่พื้นใส่ให้มันอยู่ในดินเนาะ
ครับผม
พอมันเดินไปเดินมามันจะเป็นโคลน
อ๋อเป็นขี้ตม
เป็นขึ้นมานี่ครับเป็นขี้ตมขึ้นมา
คุณตาก็เลยใช้พื้นสำเร็จเลยโอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับโอ้แม่พันธุ์ตัวนี้สวยมากเลยผู้ชมครับ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นวัวชาเล่นะตาเนาะ
ครับชาเลเล่
ตัวนี้ผสมอะไรมาครับคุณตา
ผสมพันธุ์ของมันเลย
พ่อพันธุ์ชื่ออะไรครับจำได้ไหมครับ
จำไม่ได้หรอก
โน้แต่ว่าให้ลูกสวยเนาะ
ครับเลือดนอกครับ
เลื่อนนอกเลยโอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับคอกวัวของคุณตานี่นอกจากจะพื้นเป็นปูนแล้วนะผู้ชมครับท่านดูที่
ครับ
เขาเรียกว่าเสามันไหมหรือว่าอะไรคุณตาพวกนี้
เสาเหล็กครับ
เสาเหล็กตัวนี้แหละครับ
ตัวนี้ตัว ไม้ ไม้อ่ะ
หน้าสามเลย
ครับไม้หน้าสาม
ไม่ใช้ยูคา
ไม่ใช้
อันนี้ทนกว่า
ครับทนกว่ายูคาอีก
ทนกว่ายูคาแสดงว่าถ้าใครมีไม้เหลือๆนะคุณตาเนาะ
ครับ ครับ
ถ้าทำอย่างนี้จบเลยเนาะตาเนาะ
จบ
เนี่ยผู้ชมครับท่านเห็นไหมครับว่ามันแข็งแรงขนาดไหนนะคุณตาเนาะ
แค่นั้น ครับแข็งแรงมากเลย
แข็งแรงมากเลยนะผู้ชมครับแล้วคุณตาก็ใช้ เสาเหล็กนะครับเทปูนด้านล่างโอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับสาเหตุที่คุณตาเทปูนเพราะว่าอะไรนะครับคุณตาเมื่อกี้
ครับ ครับ ไม่ให้ขาเล็บมันเสีย เล็บถ้ามันเดินอยู่ในดินเล็บมันจะยาว
อ๋อ
เล็บมันยาวแล้วก็มันเดินไปเตะอะไรในหน่อยหน่อยมันก็ เล็บมันหัก
อ๋อ
หักมาต้องเจ็บขา
ก็คือถ้าเกิดว่าอยู่ในดินเนี่ยเวลามันเล็บมันยาวมันยาวเลย
ครับยาวเลย
แต่ถ้าอยู่ในปูนล่ะครับ
ครับมันจะอยู่ขนาดนี้เลย
ก็คือเหมือนกับว่ามันได้ถู
ครับได้
ต้องไหม
ถูไปเรื่อยๆมันก็
มันก็สะอาด
ครับ
เหมือนกับเราตัดเล็บตลอดเวลาเนาะโอ้โอเคครับผู้ชมครับอันนี้คือวัวของคุณตานะครับผู้ชมครับ
ครับครับ ครับ
คุณตาครับตัวนี้ซื้อมาเท่าไหร่คุณตา
ครับ อันนี้ซื้อมา50,000ครับ
50,000 บาท
ครับ
50,000นี่คือท้อง
ไม่ท้อง วัวสาวเลย
วัวสาว
ครับ
อ๋อแล้วคุณตาก็มาผสมโอ้ผู้ชมครับให้ลูกออกมาไม่ขี้เหร่เลยนะตาเนาะ
ครับ ครับ
ยังก็แก่เลยนะผู้ชมครับนี่อันนี้กี่วันแล้วคุณตา
5 วันครับ
5 วัน
ครับ
โอ้สวยยิ่งเลยนะผู้ชมครับตัวผู้หรือตัวเมียครับ
ตัวเมียครับ
โอ้ได้แม่พันธุ์เลยเนาะ
ผสม55,000 บาท
ค่าผสมนะ
ครับแยกเพศ
โอ้ผู้ชมครับผสมแยกเพศ 5,000 บาทโอ้ไม่ธรรมดานะครับผู้ชมครับนานๆจะเจอลูกแยกเพศเนาะ
ครับ
เขาบอกว่าเป็นเพศเมียกี่เปอร์เซ็นต์ครับคุณตา
เขาก็ว่า95% ครับ
95% โอ้แต่ว่าลูกออกมานี่สวยเลยนะผู้ชมครับปกติแม่วัวคลอดลูกใหม่ๆนี่มันจะดุเนาะ
ครับ ครับดู
แต่ตัวนี้ไม่เป็นอะไรเลยเนาะ
ไม่เป็นไรหรอก
โอ้เชื่องมากเลยผู้ชมครับ โอ้สวยงามมากๆครับผู้ชมครับตัวนี้แต่จำชื่อพ่อพันธุ์ไม่ได้เนาะ
ครับ
มีใบไหมคุณตา
มี
ใบไหนครับ
ใบอยู่นู่นอยู่บ้าน
อ๋ออยู่บ้านไม่ได้อยู่แถวนี้เนาะ
ครับ
สวยงามมากๆครับผู้ชมครับเราไม่รู้ว่าลูกอะไรเนาะตาเนาะแต่ว่าเป็นวัวชาเล่สวยเลยนะขนฟูเลยนะผู้ชมครับผู้ชมครับวัวตัวนี้สวยมากๆเลยนะผู้ชมครับวัวตัวนี้5
ครับ
วันนะคุณตาเนาะ
ครับ
โอ้เชื่องมากเลย ผมน่ะเลี้ยงวัวเหมือนกันคุณตาปกติวัวคลอดใหม่นี้มันจะ
ครับ โอ้มันจะดุ
ใช่ครับแต่วัวของคุณตาไม่ดุเลยเป็นเพราะอะไรคุณตา
ครับ ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเอามาเลี้ยงมันก็เชื่องอะไรเงี้ยเลย
อ๋อ คุณตาจับมันตลอดเลยไหมหรือว่า
จับตลอด
อ๋อแสดงว่าเราอาจจะให้ความคลุกคลีกับมันบ่อยเนาะ
ครับ
มันก็เลยเชื่องนะผู้ชมครับ
วัวผมเชื่องทุกตัวนะ
โอ้ อ๋อวัวเชื่องทุกตัวเลย
ครับเชื่อง
ทำไมคุณตา
มัน ไม่รู้มันเป็นยังไงผม จับ เย็นๆมาก็ลูบหลังลูบหัวมัน
ทุกตัวเลย
ครับทุกตัว
สร้างความคุ้นเคยมันทุกตัวเลยอ๋อผู้ชมครับรางอาหารของคุณตานี้
ครับ
ด้านซ้ายเป็นหญ้า
ครับ
ขวาเป็นรางน้ำเอาทำไมวางคู่กันเงี้ยคุณตา
ครับ ก็ จะวางตรงนู้นก็วางไม่ได้เพราะมันอยู่ข้างในนี่มันอยู่ข้างในแล้วก็ข้างนอกก็จะอยู่
อ๋อ ครับผมก็เลยมาจบที่ลักษณะนี้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมวัว บีฟมาสเตอร์นะคุณตาเนาะ
ครับ
ทำไมเลี้ยงพวกสายพันธุ์นี้นะคุณตา
ลูกเขาชอบไป
อ๋อลูกเขาชอบ
ครับ
เรามีหน้าที่เลี้ยงก็เลี้ยงเนาะ
ครับผมเป็นคนเลี้ยง
ครับผมลูกเป็นคนสั่งการเนาะ
ครับ
พ่อวัวตัวนี้สวยนะพ่อนะ
ครับ
โอ้สวยครับผู้ชมครับวัวตัวนี้4 ถึง
สี่เดือนกว่า
กำลังอีก4 เดือน5 เดือนเนาะ
ครับ
แน่นเลยนะตาเนาะ
ครับแน่
ใหญ่มากเลย
ครับ
โอ้ผู้ชมครับอันนี้คือ Beefmaster ลูกของที่เกิดจากชาโลเล่นะตาเนาะ
ครับ ครับ
โอ้ใหญ่จริงๆ แสดงว่าคุณตาเริ่มชอบสายพันธุ์นี้ใช่ไหมครับ
ครับผมก็ชอบเหมือนกัน
ชอบมานานแล้ว
ครับ
พอเราได้เห็นวัวใหญ่ๆเรารู้สึกยังไงบ้างคุณตา
ผม ตอนที่ผสมตัวนี้ มีคุณหมอเขาแนะนำ
ครับผม
คุณหมอเขาแนะนำให้ใช้พันธุ์นี้กับพันธุ์นี้ เวลาขายอะไรมันจะได้ถูกนี่
อ๋อไอพันธุ์นี้ก็คือ
ราคา
Beefmaster ผสมชาโลเล่ถูกต้องไหมครับก็จะได้เป็นลูกตัวนี้เนาะ
ครับ ครับ ครับ
คุณหมอเขาแนะนำว่าให้เอา Beefmaster ผสมชาเล่
ครับ
ก็จะออกมาเป็นลูกวัวลักษณะนี้ขายได้ราคาดีเนาะ
ครับ
โอ้ผู้ชมครับตัวนี้สวยงามมากๆเลยนะครับแล้วคุณตาให้กินอะไรบ้างครับนี่
กินหญ้ากับ กินหญ้านิดๆหน่อยๆแล้วก็ให้อาหารกิน
อ๋อเนี่ยผู้ชมครับ
นี่มันกำลังยานมเลยให้อาหารกิน
ก็คือปกติให้กินแค่หญ้ากับฟางเนาะแต่ตอนนี้มันกำลังหย่านมก็ให้มันกินสมบูรณ์หน่อย
ครับ ครับ
โอเคครับผู้ชมครับวันนี้คุณตาใจดีจะขายวัวตัวผู้ให้1ตัวเนาะ
ครับ
คุณตาจะขายเท่าไหร่ครับ
25,000ครับ
25,000โอเคนะผู้ชมครับ วัวตัวนี้เกิดจากแม่วัวตัวนู้นนะตาเนาะ
ครับครับ
กี่ปีกี่เดือนแล้วครับตัวนี้
อันนี้17 18 เดือนแล้ว
17-18 เดือนผู้ชมครับตัวนี้สูงประมาณ120เนาะคุณตาเนาะ
ครับ
ประมาณ120เซนติเมตรวัวปีกว่าๆกี่ปีแล้วคุณตา
18 เดือนแล้ว
18 เดือนแล้วเนาะ
ครับ
คุณตาขายราคา 25,000นะผู้ชมครับ ผสมอะไรมาคุณตาพอทราบไหมครับ
อะไรนะครับ
ผสมอะไรมาพอทราบไหมครับ
ไม่รู้เลยอันนี้
ไม่รู้เลย
มันติดท้องมา
อ๋อมันติดท้องมาแต่ว่าเป็นวัวชาเล่ลักษณะอย่างนี้แล้วกันเนาะ
ครับ ครับ
โอเคครับผู้ชมครับ สาเหตุที่ขายก็คุณตาอยากจะไว้แต่แม่พันธุ์เนาะ
ครับ
ถ้าใครสนใจไงเดี๋ยวลองโทรมาสอบถามเบอร์ของคุณตาได้นะครับเนาะ
ครับ
โอเคครับผู้ชมครับตาครับ คุณตาภูมิใจกับอาชีพเลี้ยงวัวไหม
ครับผมภูมิใจกับอาชีพเลี้ยงวัวเลี้ยงวัวมันดีกว่าทำนาตั้งเยอะ
คุณตาภูมิใจไงบ้างครับคุณตา
ภูมิใจที่ได้เลี้ยงวัวเมื่อ เห็นวัวสวยวัวอะไรก็รักมัน
อ๋อม
ชอบี
ความสุขไป
ครับมีความสุขไปวันนึงเนี่ย
อ๋อครับแป๊บหนึ่งนะครับผู้ชมเดี๋ยวคุณพ่อจะเอาวัวตัว 25,000นะพ่อเนาะ
ครับ
ออกมาให้เราดูนะผู้ชมครับนี่ โอ้สวยนะผู้ชมครับไม่ขี้เหร่เลย ตัวนี้ 25,000นะผู้ชมครับ คุณพ่อปล่อยได้เลยครับ ดูแข้งดูขาชัดๆเลยนะผู้ชมครับ ตัวนี้ 25,000 ไม่ดุนะพ่อ ไม่ดุตัวนี้ไม่ดุผู้ชมครับ
ไม่ดุหรอก
เหลี่ยมนี้เลยผู้ชมครับนี่ 25,000 นะครับวัวชาเล่1 ปี 8 เดือนนะพ่อเนาะ
ครับ
เกิดจากแม่เล่ตัวนั้นเลยนะผู้ชมครับ สีสันใช้ได้เลยสวยนะผู้ชมครับ แป๊บหนึ่งผู้ชมครับเดี๋ยวให้ดูชัดๆเนาะ
ไป
เหลี่ยมนี้ด้วยผู้ชมครับนี่ ราคา 25,000 บาทนะผู้ชมครับ วัวเพศผู้ สูงประมาณ 110-120 เซนติเมตรได้นะผู้ชมครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้คุณตาฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับเราต้องทำไงบ้างถึงจะมีความสุขแบบนี้ครับ
ถ้า คนใหม่ๆจะอยากจะเลี้ยงวัวนะผมจะบอกให้ วิธีเลี้ยงวัว
ครับผม
แล้ว เราเริ่มต้นตั้งแต่2ถึง1ตัว1ถึง2ตัว
ครับผม
แล้วก็ค่อยเลี้ยงไปเรื่อยๆเราจะได้รักได้สงสารมันเหมือนกับเรารักลูกนั่นแหละ
อ๋อคล้ายๆกันเลยอ๋อ
ครับ
โอเค
เนี่ย เลี้ยงไปเลี้ยงมามันก็
ผูกพัน
ผูกพันกับมัน
อ๋อ
แล้ว เอา <laughs> จำ
<laughs> ประมาณนี้เนาะ
ครับ
โอเคครับผู้ชมครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันคอกหน้าครับสวัสดีครับ